สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam ค่ะ ตอนนี้แอดมินนกอยู่ที่หน้าหมู่บ้านนะคะกฤษณานครโครงการสิบหกนะคะนั่นก็คือบ้านพี่สาว ตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะอยู่ที่หมู่บ้านกฤษดาโครงการสิบหกกำลังจะออกไปด้านนอกนะคะกำลังจะนั่งรถสายห้าห้าหกนะคะไปที่สีลมจะพาทุกท่านไป ดูการละเล่นที่ สีลมกันเลยนะคะเพราะว่าสีลมนี่ตามที่คุณนกได้ติดตามคลิปวิดีโอต่างๆนะคะ ก็ รู้สึกว่าสีลมที่จะอันดับหนึ่งของกรุงเทพมหานครเลยนะคะแล้ววันนี้เป็นการเล่นสงกรานต์เป็นวันสุดท้ายนะคะ ก็เลยจะพาพลัง เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam ไป เจอกันเลยค่ะ ไป ที่สีลมกันเลยค่ะ โอเคเนาะไปดู การเล่นสงกรานต์นะคะ เดี๋ยวก็ ไปพบกันอีกทีนะคะ แล้วพบกันอีกทีค่ะตอนนี้อยู่หมู่บ้านนะคะอากาศที่ประเทศไทยค่อนข้างที่จะ ร้อนนะคะ ร้อนมากๆร้อนอบอ้าวแต่ก็โอเค ก็ จะ พูดคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ โอเคเนาะ ตอนนี้ก็ กำลังเดินไปที่ ท่ารถนะคะ ตอนนี้ศึกษาข้อมูลแล้วว่าจะนั่งรถสายไหนนะคะ ไปที่สีลมแล้วจะลงรถตรงไหนนะคะ ต่อรถสองต่อนะคะ สายห้าห้าหกแล้วก็ไปต่อหนึ่งห้าที่กองฉลากนะคะ กองฉลากก็ตั้งอยู่บริเวณไม่ไกลจากสนามหลวง หลังจากที่เที่ยวที่สีลมแล้วก็ จะมาแวะเที่ยวที่สนามหลวงอีกนะคะ โอเคแล้วเจอกัน เดี๋ยวจะข้ามทางนะคะ ถนนค่อนข้างว่าง อืม ต้องข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เสียงก็อาจจะรบกวนนิดนึงเพราะว่า มีรถนะคะ สัญจรไปมา โอเคเนาะ ขึ้นสะพานลอยกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งรอรถโดยสารเลยนะคะ จะต้องต่อรถจะต้องนั่งรถสายห้าห้าหกค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งรอรถที่นี่นะคะ สายห้าห้าหกค่ะ ค่ะตอนนี้นั่งอยู่บนรถโดยสารนะคะ สายห้าห้าหกค่ะกำลังตรงไปที่ฉลาก กองฉลากนะคะ เดี๋ยวเรา มาเจอกันอีกครั้งค่ะ
ป้ายต่อไป หมู่บ้านพงศิริชัย ป้ายต่อไป หมู่บ้านพงศิริ
ค่ะตอนนี้ก็ยังอยู่บนรถอยู่นะคะ ต้องใช้เวลาในการเดินทาง เดี๋ยวก็จะถึงฉลากกอง จะถึงกองฉลากนะคะ ก็จะลงไปต่อรถที่ ที่นั่นนะคะ ต่อรถสายหนึ่งห้านะคะ
หมดระยะป้ายนี้นะครับ ต่อสัมภาระก่อนลงด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราจะลงป้ายหน้าแล้วค่ะ ต่อสายหนึ่งห้าไปที่สีลม ค่ะ
กองส
ค่ะเดี๋ยว คุณนกจะต่อรถที่นี่นะคะ ต่อรถสายหนึ่งห้าที่นี่นะคะ แล้วก็จะไปสีลมค่ะ จะไปดูสงกรานต์ที่สีลมนะคะ ตอนนี้จะต่อ สายหนึ่งห้าต้องรออยู่ตรงนี้ค่ะ โอเคเนาะเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนะคะ ที่สีลมนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ที่กองฉลากนะคะ ยังรอรถสายหนึ่งห้านะคะ ก็ค่อนข้างที่จะรอนานหน่อยหนึ่ง ต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่งนะคะ ก็เป็นอะไรที่สนุกตื่นเต้นค่ะ ตอนนี้ก็ยังรอรถสายหนึ่งห้าอยู่นะคะ เป็นเวลาครึ่งชั่วโมงกว่าแล้ว รถยังไม่มานะคะ ก็ต้องรอกันต่อไป ถ้าอยากจะไปดูน้ำสงกรานต์ที่สีลมนะคะ ก็ต้องรอต่อไปค่ะ แต่ถ้ารอไม่ไหว ถ้ารถสายหนึ่งห้าไม่มา ก็คงจะต้องไปจบลงที่สนามหลวงนะคะ เพราะว่าสนามหลวงนี่เดินไปอีกนิดนึงนะคะ แต่คุณนกจะพาพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam อยู่ เราจะไปเล่นน้ำสงกรานต์กันที่สีลมค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้กำลังจะขึ้นรถสายหนึ่งห้านะคะ หลังจากที่รอมาเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้อยู่บนรถโดยสารนะ แต่ไม่ใช่เป็นรถปรับอากาศนะคะ ไม่สามารถที่จะรอสายหนึ่งห้าปรับอากาศได้นะคะ เพราะว่ารถจะน้อยมาก แล้วช่วงนี้รถติดนะคะ เป็นช่วงสงกรานต์ ก็เลยนั่งรถธรรมดานะคะ ร้อนแต่ก็ต้องทนเพื่อพลัง เอฟ ซี นะคะ ที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปพบกันที่สีลมค่ะ เราจะต้องไปให้ถึงสีลมนะคะ เพื่อพลัง เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam เราจะไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่นั่นกันค่ะที่สีลมนะคะ สีลมนี่คืออันดับหนึ่งเลยนะในการเล่นน้ำสงกรานต์ แล้วก็ฝรั่งนะคะ ชาวยูโรป้าก็จะมาที่สีลมมากที่สุดนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยว เราเจอกันที่สีลมอีกครั้งนะคะ ไปดูบรรยากาศที่สีลม ไปดูบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์นะคะ ค่ะ ตอนนี้คุณนกมาถึงที่สีลมแล้วนะคะ แต่ว่าสีลมอีกที่หนึ่งเขายังไม่เล่นสงกรานต์นะคะเขาเล่นตอนบ่ายๆนะคะ คุณนกก็เลยต้องพาพลัง เอฟ ซี มาที่นี่ หลังจากที่เดินหลงมา เดินหลงไปสีลมซอยสิบเก้าแต่เขาเล่นกันต้นต้นซอยนะคะ นี่อันนี้คือซอยซอยที่เจ็ดซอยที่แปดซอยที่เก้านะคะ คือเขาไม่ยอมบอกจุดเราลงนะคะ เราก็เลยเดินหลงเป็นต้องเดินย้อนกลับเป็นเวลาสองกิโล เป็นระยะทางสองกิโล แต่ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ งานเขากำลังเริ่มนะคะ ก่อนที่เราจะไปเอ่อสีลมด้านนะคะ ที่มีคนเล่นเป็นแสนๆนะคะ เรามาดูจุดนี้กันก่อนเนาะ